สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam วันนี้ก็จะมาบอกว่าอะไรที่หมดเราซื้อต่ออะไรอย่างนี้นะอ่ะเอาเป็นหมวดของลิปสติกก่อน อ่านี่คือลิปสติกของเรานะจ๊ะที่ว่าเรามีทั้งหมดนะ เราแบ่งเป็นสามสี สีนี้คือโทนชมพู สีนี้คือโทนส้ม และสีนี้เป็นพวก gloss นะ โอเคปะอ่าเริ่มจากว่า อ่าก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นชีเน่นะ อันนี้ก็คือจะเป็น Revlon Maybelline แล้วก็เอ่อ เอ็ม ที ไอ ในหมวดสีชมพูนะ ถ้าหมดเราซื้อต่อก็คือจะมีอันนี้ ซึ่งเราซื้อเผื่อไว้อยู่แล้ว matte เจ็ดนะคะ matte เจ็ดนี้เราซื้อเผื่อไว้อยู่แล้วสองอันเลย ชอบมากกับอีกอันนึงคืออันนี้หมดเราซื้อต่อแน่นอนคือ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะของ Revlon ต่อมา ในหมวดสีส้มหมดแล้วซื้อต่อมีอะไรบ้าง อันนี้ค่ะของ Q p a g e นะคะ เบอร์ เอ็น หก นะคะ กับอันนี้ โฟร์ ยู ทู นะคะ เบอร์ ศูนย์ห้า เดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วน้องจะทาให้ดูนะคะอ่ะต่อไปในหมวดของลิปกลอส พวกพวกลิปกลอสหรืออะไรเนี้ย ที่หมดแล้วซื้อแน่คืออันนี้ลิป liquid ของ ลิปสติก liquid อะค่ะของ Intuit นะคะเลิศมาก เหนียวลืม ติดลืม แล้วก็อันนี้เหมือนกันเป็นลิปกลอสแบบใสของ Intuit นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะซื้อใหม่เราอาจจะลองเป็นสีอื่นหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้คงไม่หมดง่ายๆหรอก เพราะว่าให้มันต้องแปดกรัม แล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้ค่ะ เป็น โฟร์ ยู ทู เป็นลิป glitter แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเอ่อลิปกลอสที่ glitter ฉ่ำมากดูได้ เออโฟกัสสิลูก โอเค โอเคค่ะ ก็คือนี่ก็คือที่บอกไปว่าหมดจะซื้อก็คือมี matte เจ็ด นะคะ matte เจ็ดก็คือเราซื้อเผื่อไว้แล้ว เอ่อ Revlon ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็อันนี้ Q Paste เบอร์ เอ็น หก โฟร์ ยู ทู เบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็ ลิปกลอสก็จะเป็นของ โฟร์ ยู ทู อันนี้ร้อยเดียว อันนี้เอ่อลิปกลอสของ Intuit นะคะ แบบใส แล้วก็เป็นลิปอันนี้ของ Intuit ที่หนึบมากเห็นปะดู อืมมันจะหนึบมากแล้วมันจะติดดีมากนะคะ เป็นลิปสติก liquid นะคะ โอเค ในหมวดของลิปสติกจบไป ค่ะ มาต่อกันในหมวดของแป้งนะ ในหมวดของแป้งเรา ในหมวดของแป้งเราก็จะมีประมาณนี้ อ่า นี่เขาเป็น อี ทู ดี หรืออะไร อ่า ก็คือจะมีประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะบอก ในหมวดของแป้งนะ ก็คือว่าสิ่งที่จะซื้อต่อมีอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะซื้อต่อแน่นอนคือ L'Oreal True Match อันนี้นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือ Revlon สีแดงซื้อต่อแน่นอน แล้วก็ถ้าวันไหนอยากจะบางเบา อยากจะบางเบา เราจะใช้อันนี้ เป็น Etude เอ่อ Secret Dream นะคะ แล้วเราชอบมันจะมีประกายวิงวิง เดี๋ยวเราจะมาแต่งให้ดู แล้วก็หรือถ้าสมมติว่าช่วงที่งบน้อยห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 มดอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้นะ ก็คือมันจะก็จะค่อนข้างราคาสูงนิดนึง เราก็จะใช้เป็นตัวนี้แทน อาร์ตี้ แต่ถ้างบน้อยหอยน้อยกว่านั้นอีก เราจะใช้เป็น นี่ ควรจะใช้เป็นดีว่า เพราะมันดีจริงๆ ดีว่าไม่ก็อันนี้นะ ทเวลพัดดีจริงๆ มี มีใครนะ มีคุณลีมินโซมั้งเขามา คือเพื่อนใน Socialcam นะคะลีมินโซ คือเขามา confirm ว่าทเวลพัดใช้ดีทุกตัว แล้วมันก็ดีจริงๆ นะ อ่ะสรุปแล้ว เอาสรุปแน่ๆที่จะซื้อใหม่ก็คือมีอันนี้ซื้อแน่นอน คืออันนี้ นะ สองอันนี้คือแน่นอนนะ แต่วันอยากบางเบา เราสามารถใช้แป้งฝุ่นใช้อะไรแทนก็ได้ก็คือจะมีอันนี้ นะ แล้วก็ เอ่อ everyday look หรือว่าอะไรที่แบบว่าไม่ต้องการความเป๊ะมากหรือทั่วๆไปก็จะเป็นอันนี้ โอเคนะ จบไปในหมวดแป้ง อ่ะอย่างสุดท้ายของวันนี้นะ เดี๋ยวมันจะหมดเราจะไม่มีอะไรรีวิว ก็คือว่าเป็นหมวดของรองพื้น เบส กันแดด อะไรพวกนี้นะอ่ะหมวดนี้ก็จะเป็นหมวดของรองพื้น หมวดนี้จะเป็นพวกของกันแดดและเบส อันนี้ก็จะเป็นรองพื้น เอ่อ ต่างๆนานา ก็ เอาแบบว่าที่ซื้อแน่นอน ซื้อเพิ่ม ซื้ออีก ไม่ว่าจะไงก็ตามต้องซื้อ คืออันนี้ L'Oreal นะคะ Lucent Lucent Magiqua อะไรสักอย่าง อันนี้ซื้อต่อแน่นอน ซื้อต่อแน่นอนสัญญาสาบานนะคะ กับอีกอันนึงคือ Revlon นะคะ Revlon จะซื้อต่อ ในก็ต่อเมื่อ ข้อแม้ในก็ต่อเมื่อคือ มันลดราคา <laughs> อยู่ในราคาประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทจะซื้อนะ อันนี้ซื้อแน่นอนนะ เพราะว่าถ้าที่ประมาณที่ ที่เอ่อ Eve and Boy จะประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทอยู่ในงบซื้อ อันนี้ก็อยู่ในงบเหมือนกันตอนซื้อนะ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทจะซื้อ ต่อมาก็คือเราจะไม่พูดถึงอันพวกนี้นะ เพราะเราจะไม่ซื้อต่อ ก็คืออ่ะต่อมาเป็นหมวดของกันแดดละกัน กันแดดที่จะซื้อต่อก็นี่เลย Blue Luminate แต่เราจะซื้อ เอส พี เอฟ หกสิบ นะ เรา เอส พี เอฟ สามสิบ เราจะไม่ซื้อ เพราะว่ามันน้อยเกินไป นะ โอเค คืออันเนี้ยใช้มาเป็นชาติแล้ว ใช้มาแบบตั้งแต่แบบสมัยมัธยมอ่ะ เออ ตอนนี้ปีสามเราก็ยังใช้อยู่นะ เริ่มแต่งหน้าก็ใช้ตัวนี้แล้วนะ ต่อไปเบสที่ว่า หมดแล้วซื้อต่อแน่นอน หมดแล้วกลับตีนหมดทุกอย่าง แล้วเราจะซื้อต่อก็คือนี่ Lovely Base นะคะของ The Face Shop เราจะซื้อต่อแน่นอนเราสาบานเราทุกอย่างที่จะทำให้คุณเชื่อได้ว่าเราจะซื้อต่อมันเลิศมากเราจะซื้อต่อจริงๆ ต่อมาเป็นสิ่งตัวตายตัวแทนที่ว่าถ้าไม่มีรองพื้นพวกนั้นหรือว่างบเราไม่ถึงเราจะใช้อันไหนเราจะใช้อันนี้ True True Matte Mistine นะคะ True Matte ดูสภาพการใช้งานของเรา ในวันที่ว่าไม่ต้องลงทุนกับหนังหน้าเพราะผู้ชายน้อยอะไรอย่างเงี้ย ไปแบบไปมหาลัยผู้ชายน้อยไม่ได้เจอผู้ชายไม่ต้องทนลงทุนกับหน้ามากเป็นอันนี้นะกับอีกอันนึงคืออันนี้ นะคะ Mistine นี่ บี บี Wonder Mistine อันนี้ ใช้จนเป็นรูแล้ว อันนี้คือของที่พี่อ้ำให้มานะคะ เลิศมาก โอเค สรุปแล้วก็จบแค่นี้อ่ะสรุปรวบยอดอีกทีคือรองพื้นคือมีสองอันนี้นะคะ เป็น Revlon กับเอ่อ L'Oreal แล้วก็ base เออแล้วก็เอ่อกันแดดของ Boots Luminate Lovely Base The Face Shop ตัวตายตัวแทนสองอันนี้ไม่ต้องลงทุนกับหน้ามากวันที่ผู้ชายน้อย นี่อันนี้เลยนะคะ ก็ Mistine True Matte กับ Magic บี บี Wonder นะคะของ Mistine โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อน เจ็ด นาทีแล้ว เดี๋ยววันอื่นเราอาจจะมีแบบปัดแก้มเนี่ยของเยอะมากปัดแก้มอายแชโดว์แล้วก็พวกแต่งตาอะไรอย่างเงี้ย อืม นะ เขียนคิ้ว โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ